วันนี้ดีไซน์มีของจะเซอร์ไพรส์มามีใช่ไหมคะ ดีไซน์ทำมาจากโรงเรียนใช่ไหมคะ ไหนโชว์หน่อยสิโอ้สวยจังเลย อันนี้มันมีนั่งอยู่ตรงนู้นไปให้มามีเลยไป โอ้โห
ขอบคุณค่ะ โอ้ สวยจังเลย มันคือดอกอะไรคะเนี่ย Happy Mother's Day เหรอคะ
แล้วมี Happy Mother's Day อยู่ข้างหลังด้วยนะ มีคำอ่านอยู่ข้างหลัง
ดีไซน์ทำเองหมดเลยเหรอคะเนี่ย ไหนดูดิอันนี้ขอแกะดูนะคะไหนแกะเลยนะคะ ว้าว ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ
อ้าว มีคำอ่านด้วยนะ
อ๋อ
Happy
Happy Mother's Day
อี
สุขสันต์วันแม่
ยังไม่ได้อ่านนะ
สุขสันต์วันแม่
นี่ไง
บ่อย
Happy Mother's Day อ่ะพอเปิดมาท่าดา
คัน มามี I love you
I love you.
Happy
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะดีไซน์ค่ะ ขอให้ดีไซน์เป็นเด็กดีนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ
เอาพี่ก็ฝึกบ้าง
สวัสดีค่ะ ให้พี่กราฟิกเป็นเด็กดีนะคะ มีแต่คนรักนะคะ
รักมามี พี่กราฟิกนะพี่ชายรักมามี
เย้